วันนี้เราจะมารีโนเวทบ้านหลังปัจจุบันที่มินใช้อยู่กันนะคะ แต่ทุกคนดูดิ ดูไอ้ดิฟดิ มันขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ไงอะดูแล้วมันยืนสองขาด้วย ขึ้นมาไงอะดูมันดิ โอ้โหโคตรน่าทุบเลยอะถ้าเป็นเรื่องจริงคือแบบอื้อหือลำโซแล้วนะ ในบ้านอะมันยังไม่เคยเข้าเลยนะทุกคน มันไม่เคยมานอนตรงนี้เลย แถมยังไปจมอยู่ใต้ถุนบ้านอีก ไม่ใช่ใต้ถุนเขาเรียกว่าอะไรวะ ใต้พื้นบ้าน เอ้า เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง อะไรวะเนี่ย เปิดคลิปกันแบบอหย่างมากอะไอ้ดี้ไปไหนละ ไอ้ดี้นอนจมกองดินอยู่ตรงนี้ โอ้ my god แต่ละวัน คือเมน่าขึ้นมาเปิดไฟในห้องนอน แล้วก็ออกไปดูวิว อย่างงี้ใช่ปะ แล้ว <laughs> หันมาเจอไอ้ดิฟอยู่นี่ แล้ว คือจะเอาอะไรบนนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรอะลูก มีอะไรอะมีแมวใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะมารีโนเวทบ้าน ตรงบริเวณสวนตรงนี้ไม่มีทางเลยที่เราจะรีโนเวทนะคะ เพราะว่าเลิศเลยล่ะ อย่างแรกเลยมิ้นขอ เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะคะ จะใช้เป็นแบบกำแพงที่มันแบบ สูง คืออันนี้กำแพงครึ่งอันนี้เลย เพราะว่ามันทำให้มันแบ่งชั้นกันแบบนี้ทุกคนเห็นไหม แล้วก็เราจะทาสีนะคะ ให้เป็นสีนี้ อย่างนี้เนอะตรงด้านล่างอ่ะมันจะใช้เป็นสีแบบขาวไปเลย ตรงส่วนไหนที่เราทากำแพงนี้ไว้เราก็จะใช้สีขาวแทนนะคะ หรือว่าฝั่งนี้เราจะใช้เป็นกำแพงอันนี้แหละ แต่ว่าเป็นสีขาวเลยใช่ไหม ก็คืออย่างนี้ เออ ใช้เป็นสีนี้ดีกว่า แล้วก็ด้านล่างตรงนี้หรอขาวไปเลย หรือว่ายังคงสีไม้อยู่ดี ข้างล่างเราเอาเป็นสีไม้ละกันนะคะ แล้วก็กำแพงฝั่งนี้ เราทาให้มันเป็นแบบสีเดียวกันไปเลย มันยังไม่ได้ขยายช่องตรงนี้เลยนะทุกคนยังคงแบบเก้าช่องอยู่นะคะ ตรงนี้ขอทาสีขาวไปก่อนนะคะ ไหนเดี๋ยวดูซิว่าเราจะเอาสีไม้ไปทาตรงไหนดี ทาตรงนี้ชั้นบน แล้วก็อาจจะเป็นฝั่งนี้ ตรงนี้ด้วย อย่างนี้เนาะ แล้วก็ตรงหลังคาตรงนี้นะคะ เราทำแบบนี้ออกมาดีกว่า จะได้แบบหนาๆหน่อย แล้วก็เราจะเอาเสานะคะ มาทำเป็นระแนงไม้เนอะ อย่างนี้ แล้วเฟอร์แต่ละวันของมินคือ โอ้ ยังไม่มีอันไหนที่แบบคู่ควรมากๆเลยอะทุกคน อันนี้เราอาจจะทาเป็นสีไม้อย่างนี้นะคะ อาจจะลากมาถึง ฝั่งนี้เลยก็ได้เนอะ อย่างนี้ ให้มันเป็นแบบแถบเดียวกันตรงนี้แล้วก็เว้นขาวไว้ แล้วก็อาจจะด้านบนตรงนี้ แต่คิดว่าเรา ทำตรงนี้ผิดไปหรือเปล่า อ่า ผิดไปจริงๆด้วย เราใช้เป็นกำแพงอันนี้ต่อขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นอันนี้ ลากมาแบบนี้ จากนั้นทาสีใช่ไหม อันนี้ จิ้มไปด้านบนอย่างนี้ ให้มันเป็นแถบเดียวกันอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็ติดหน้าต่าง ใช้เป็นบานนี้เหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ ให้น้องเดินก่อน ฝั่งนี้เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยแต่ว่า มินไปเอาไอ้นี่มาแหละ ได้ของน้องกระตุยมา อยู่ไหนวะ นี่ ได้มาสองตัวแบบนี้ หันหน้าน้องออกมาได้ไหม หนูหันคนละฝั่งเหรอลูก เออ นี่หันออกมาแบบนี้ ตรงบริเวณห้องนี้ เราจะรีโนเวทอะไร เราจะรีโนเวทไอ้นี่นะคะทุกคน ตรงห้องน้ำ ก็อาจจะกั้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะทุกคน กั้นออกมาให้มันแบบใหญ่โตมโหระทึกอย่างนี้เลย แล้วก็จริงๆตรงเนี้ยเราออกไปเป็นไอ้นี่ได้ระเบียงอะเราอาจจะทุบตรงนี้ออก แล้วก็ติดเป็นประตูอันนี้แทนเนอะ ตรงนี้เราน่าจะต่อออกไปไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเกินเขตบ้านเราแล้ว มันก็จะล้อมรั้วแทนเลยใช้รั้วนี้นะคะ ตรงนี้เราจะได้มีแบบออกมาเดินเล่นได้ด้วยอย่างนี้เนอะ ชมวงชมวิวว่าไป เราน่าจะต้องหันประตูเข้ามาอย่างนี้แล้วล่ะ ถ้ามันเดินแบบนั้นไม่ได้อะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ใช้เป็นหน้าต่างน่าจะบานนี้หรือเปล่า สีนี้ติดไว้ตรงนี้ เออ โอเค ตรงนี้มีต้นไม้เหลือไหม เอ้ย นี่ไง มีต้นไม้กระถางสีดำ แล้วก็มีเป็นเก้าอี้อย่างนี้ เราวางไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนห้องแบบห้องทำงงทำงานใช่ไหม เราก็วางไว้อย่างนี้ ประตูห้องน้ำมินใช้เป็นบานนี้นะคะใช้สีนี้เลย แล้วก็มือจับเป็นสีขาว เปิดไว้แบบนี้ เข้าห้องน้ำตรงนี้ คือเรามีไอ้นี่แล้วไง ไอ้เครื่องซักผ้าใช่ปะ เราอาจจะมาบิวนะคะ ตรงเนี้ยให้มันเป็นแบบ ให้มันครอบเครื่องซักผ้า แล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะเอาแบบของอะไรอย่างนี้มาวางเนอะ ตรงนี้เราทาสีเพดาน เป็นสีขาวเลยแล้วกัน เอ้ย หรือว่าเทาทำแบบเทาๆก็น่าจะสวยดีนะทุกคน อาจจะต้องเทาอ่อนกว่านี้นิดนึง อย่างนี้ ข้างบนไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็นเนอะ ผนังนะคะ ในห้องน้ำเราอาจจะใช้เป็นสีเทาไปด้วยเลย เทาวันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องประมาณอันนี้ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย เออ อย่างนี้สวย อย่างนี้สวย ทาเป็นสีขาวไปเลยนะคะ เพดาน แล้วก็ในห้องน้ำไม่มีไอ้นี่ได้ไง หน้าต่าง ในห้องน้ำเราก็ควรที่จะต้องมีหน้าต่างระบายอากาศ เอาเป็นฝั่งนี้ก็แล้วกันเนอะแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็คือทางขึ้นไปชั้นสามอีกจะบ้า อืม งั้นก็อาจจะต้องเป็นฝั่งนี้แล้วล่ะทุกคนเดี๋ยวนะ อันนี้เราย้ายมาไว้ตรงนี้แทนแล้วกันนะคะ แล้วก็เอาหน้าต่างมาติดข้างๆส้วมแทน เออ แบบนั้น เอาขึ้นไปอีกนิด โอเคเลยล่ะ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลยแล้วกัน อย่างนี้ โอเค ประมาณนี้เนอะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส้วมเป็นอะไรไปเดี๋ยวต้องไปคราฟไฟคราฟอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าแทบไม่ได้คราฟของเลยอะ ขี้เกียจมาก <laughs> บอกตรงนี้เลย อันนี้เราหันไว้แบบนี้แล้วกันทุกคน กำแพงด้านในนะคะ ตรงเนี้ยเราทาเป็นสี ขาวๆแบบนี้ละกัน อันนี้ขาวไหมอ่ะ มันเหมือนจะขาวนะ หรือว่าเราใช้ กำแพงหิน ว้าย กำแพงหินก็น่าจะสวย นี่ อุ้ยสวยมาก สวยมากเลยล่ะ ทาไว้ตรงนั้นแล้วก็ ตรงนี้ละกันอู้ เรียบหรูดูดีอ่ะ มีเป็นไฟอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆเราติดไว้ตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้ เออ มีโคมไฟอันนี้ที่มาแบบใหม่แบบสับ แหงนยากมากให้ตายเหอะ นี่ต่อบันไดเลย อย่างนี้ อ่ะเราเดินขึ้น ทีนี้จะติดได้หรือยัง เออ ต้องต้องให้ทำแบบนี้เนอะ แล้วก็ติดติดตรงกลางไม่ได้ด้วยจะบ้า มินว่ามินเอาไปติดตรงเนี้ยแหละ เข้าบ้านมาจะได้แบบหรูๆกับเขาสักหน่อยอย่างนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้ ย้ายไปติดไว้ข้างบนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ห้องนี้ติดเป็นโคมไฟธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละติดไว้ตรงนี้ละกัน มันไม่ยอมกลาง เออ ห้องนี้จะได้สว่างสว่างนะคะ แล้วก็ไหนๆก็ต่อบันไดละ เราไอ้นี่เลยละกัน ทาสี โอเค ทาครบเรียบร้อย ลบบันไดแล้วเรียบร้อย ครบที่ไหนล่ะโถเอ้ย นี่ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ตรงที่อยากจะรีโนเวทหรอทุกคน อาจจะเป็นตรงบริเวณห้องนี้นะคะ มินคิดว่ามินจะ ตีมันออกไปแบบนี้เลยอะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเก็บใส่กระเป๋าเราก่อน ตรงนี้มินอยากจะยกชั้นมันขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบหลุมลงไปก็ได้ แต่ว่าคิดว่ายกชั้นน่าจะง่ายกว่า ถ้ายกชั้นขึ้นมาแล้วตรงนี้ทำเป็นแบบ ของน้องแมวก็น่ารักดีนะ ของไอดิฟมันอะ <laughs> ไอดิฟที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าลงจากหลังคาหรือยังอะตรงนี้เราอาจจะทุบทิ้งหนึ่งช่องเพราะว่าเราจะวางบันไดเนาะ เราใช้บันไดอันนี้สีนี้ วางไปเลยอย่างนี้ แล้วก็สีพื้นตรงนี้ น่าจะต้องจุ่มให้มันเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ไฟ ขยับออกมานิดนึงนะคะ มินว่าเดี๋ยวมินจะย้ายโซฟานะคะ มานั่งเล่นข้างบนตรงนี้ ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ เก้าอี้อันนี้เราก็เอาขึ้นไป ไว้ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ เอามาไว้ ตรงนี้ โอเค เอาพรมอันนี้ ขึ้นมาวางไว้ข้างบน โต๊ะก็ย้ายมาด้วยเลย จริงๆโต๊ะเราหันไว้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็เอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ด้วยหนึ่ง แล้วก็มินคิดว่าเดี๋ยวมินจะติดหน้าต่างนะคะทุกคนตรง ข้างๆตรงเนี้ย ติดไปเลยแบบนี้ ห้องนี้มันจะได้แบบโปร่งๆ ไอ้เจ้าชั้นอ่านหนังสือเราอาจจะวางปิดไว้ตรงนี้ แล้วก็ โคมไฟเจ้ากวางเหรอ เอามาติดไว้ เอ่ม เอาไปติดไอ้นี่ดีกว่าในห้องทำงาน ตรงนี้ก็แล้วกันเนอะ แล้วก็มินว่ามินเอาหน้าต่างสองอันนี้ออกใช่ปะ เราก็เอาเนี้ยย้ายมาไว้ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็เอาเจ้ากวางเอามาติดไว้ตรงนี้ แล้วก็นั่งทำงานแบบนี้ โอ้โห เดินเข้ามาเจอกงเจอกวางอีก ข้างในตรงนี้ เป็นความเรียบหรูอ่ะ อันนี้เรียบหรูไหมเดี๋ยวนะ อันนี้คือสีใดอ่ะ โอ้ ไม่ค่อยเข้ากับบ้านเท่าไหร่เลย เราอาจจะใช้เป็นผนังสีอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าสีเข้มๆแบบนี้ก็ได้เนอะ ใช้เป็นสีเข้มๆอย่างนี้ละกัน แบบนี้นะคะ ข้างหลังตรงเนี้ยไอ้กวางมันจะได้แบบ pop up ขึ้นมาหรือว่าสีไม้แบบนี้ก็สวยดีเอ่อแต่ถ้าติดอันนี้แล้วปุ๊บ กำแพงฝั่งนี้ เราใช้เป็นอะไร feel นี้ดีกว่าเนอะทุกคน อย่างนี้ดีกว่าเนอะ เรียบๆ เพดานนะคะ เพดานในห้องนี้เหรอ เป็นความไม้ๆอย่างนี้ก็สวย ไม้อันนี้มันจะดูเรียบกว่าทุกคน มันจะดูแบบสบายตากว่านิดนึง ในห้องนี้เราใช้เป็นไม้แบบนี้ดีกว่า แล้วก็คือที่ให้น้องมาจิ้มทีละแผ่นเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่า <laughs> ความพยายามในการแหงนอะคือเท่ากับศูนย์ นี่เห็นปะห้องนี้มันจะดูนวลขึ้นจาก นี่ แบบนั้นสู่แบบนี้ทุกคน มันก็จะดูเนียนขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เนียนไปกับตรงนี้ด้วยเห็นไหม แล้วก็ทำภารกิจนะคะ ได้เป็นอันนี้มาทุกคน ดูดิ สวยมากอะรูปอันเนี้ย เดี๋ยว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 มินว่ามินติดดีกว่า อันนี้เราขึ้นไปอีกได้ไหมน้องกวาง น้องกวางขึ้นไปอีกได้นะคะ อันนี้เราติดไว้ตรงนี้เลย ด้านหลังตรงโต๊ะทำงานของเราแบบนี้ วางกระจกไว้ เอาไว้แบบเสริมหล่อ เสริมสวยเวลาแบบทำงานอะไรอย่างงี้ หมดแล้วอะมีไอ้นี่ด้วยน้ำชาอันนี้ อันนี้น่าจะใช้เพชรซื้อหรืออะไรจำไม่ได้แล้วทุกคน เอามาวางไว้ เฮ้ย เอาไปวางไว้โต๊ะข้างนอกดีกว่า โต๊ะข้างนอกเราตรงนี้เป็น feel แบบสวนๆ นี่ วางไว้ตรงนี้เลย วุ้ย น่ารักว่ะ วางไว้ตรงเนี้ย ข้างบนตรงนี้มินว่ามินทำไอ้นี่เลยดีกว่า กำแพงอันเตี้ยสุดนะคะ ขึ้นมาให้มันแบบหนาๆแบบนี้ไปเลยแล้วกัน นี่แล้วหน้าบ้านคือเห็นไหม ติดชื่อบ้าน บ้านมิ้นของจริงต้องมีป้ายชื่อแบบนี้ <laughs> เออ เราติดไว้แบบนี้ในทุกบ้านที่เราเปลี่ยนดีกว่า เผื่อใครแวะมาเจอจะได้รู้ว่าอันนี้เป็นบ้านของมินนะอย่างนี้ รั้วด้านหน้าบ้านอยากจะใช้เป็นหินอันนี้อีกแล้วอะทุกคน คือหินอันนี้มันแบบสวยมาก เราใช้เป็นแบบหินอันนี้ดีกว่าเนาะ ทีนี้ตรงนี้มินอยากจะตีกรอบนิดนึงอะทุกคน เอาไอ้เจ้าอันนี้ออกก่อน แล้วเราเอากำแพงอันเตี้ยอันนี้มาต่อได้ไหม เออได้อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นไปต่ออีกที ข้างบนเราก็ปิดไปแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ปิดเหมือนกันก็ได้ ปิดให้มันตึบแบบนี้ไปเลย หรือว่าตรงนี้จริงๆแล้วพอต่อออกมาแล้วมันดูไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราก็ทุบไปเนอะ แล้วก็ตรงนี้เราปิดไปเลย ทีนี้เราอาจจะใช้สีไม้อย่างนี้นะคะ ทาลากลงยาวแบบเนี้ยทุกคนเก็ตไหมมันจะได้แบบเหมือนเป็นกรอบบ้านอะแล้วก็ตรงข้างในอย่างเงี้ย เราก็ทาเป็นแบบสีขาวไป อย่างนี้ก็น่ารักดีทุกคนเห็นไหมบ้านมันจะได้ดูแบบมีส่วนมีทรงสักนิดนึงนะคะ แล้วก็จริงๆอยากแก้หลังคาตรงนี้ด้วย เราจะลากอันนี้ออกมาให้มันแบบ ยืดยาวๆออกมาเลยก็ได้นะ ยาวออกมาแบบ พอดีกับตรงนี้เลยก็ได้นะ เราก็ลากอันนี้มาปิดเลยก็ได้ ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้จริงๆแล้วเราทาเป็นสีไม้ไปเลยก็ได้นะคะ มินว่ามินย้ายป้ายชื่อมาไว้ตรงนี้เลยดีกว่า อย่างนี้ <laughs> เออแบบนี้เลย มินก็ไม่รู้ว่ามินจะคราฟอะไรดีทุกคนดูของมินดิ เนี่ยไอ้ไม้อันเนี้ยคือเหลือน้อยมาก มีแค่นี้เลยอ่ะของคราฟอ่ะ คือน้อยสุดๆน้อยมากๆ เรายังพอมีอะไรอีกบ้าง เอ้ยมีโต๊ะอันนี้นี่ เราลองขึ้นไปดูในห้องน้ำก่อนนะคะ ว่าเราพอวางอะไรได้อีกห้องน้ำอุ้ยจริงๆเอาอันนี้วางไว้อย่างนี้ก็เก๋ดีนะ เหมือนเป็นแบบ ตะกร้าเก็บของอ่ะ เราเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวเนอะแล้วก็ ตะกร้า เป็นสี นี้แล้วกัน เราวางไว้ตรงนี้ แล้วมินมี่สองตัวพอดีเลยใช่ปะ เราเอามาวางไว้คู่กันดีกว่า ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราตีปิดช่องตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปิดไว้แบบนี้ก็ได้เนอะชั้นนี้มีโต๊ะค้าพยายามวางโต๊ะค้าไว้แบบทุกชั้นเลย เพราะว่าบางทีเราต้องแบบเดินขึ้นเดินลงอะไรอย่างเงี้ย ปิดไฟอึ๊บ เออ สว่างแล้วดูดีขึ้นมาเลย แล้วมีอะไรอีกอะพวกพรมอะไรอย่างงี้หมดแล้วเหรอ เอ้ยนี่ไงมีตั้งสิบหกอัน เอิ่มเอามาวางไว้ ตรงนี้ละกัน แล้วก็มีเป็นไอ้เจ้าโซฟาอันเนี้ยทุกคน <laughs> โซฟาอันนี้เรานั่งตรงนี้แล้วกันเนอะ แล้วก็ตรงนี้ให้ห้องมันดูแบบเต็มๆ วางพรมไข่ดาวด้วยดีกว่าครับเลยครับไว้สักสองอัน วางไปเลยตรงนี้ รถเข็นขนมอันนี้ยังไม่ได้ใช้อีกเหรอ เราเอาไว้ตรงไหนดีอะเอาไว้ มุมนี้ไหม เอาไว้กินขนมตรงนี้ พักจากการทำงานมานั่งชมวิวชมสวนอะไรว่าไป แล้วก็ สีห้องก็คือตรงนี้ไม่ได้จิ้ม วันนี้ที่เจอเฟอร์ขายคือเป็นตัวนี้ทุกคน โต๊ะ คือแกให้สีชมพูมาแล้วแกก็ขยันให้สีเขียวจังเลยอะแล้วเอาโต๊ะอันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอากระถางต้นไม้อันนี้วางไว้ เออ ตรงไหนดี มินว่าเอาไว้ฝั่งเนี้ยดีอยู่แล้วอะเราวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เออ อย่างนี้ แล้วก็ต่อไปคือในห้องครัวใช่ไหม อันนี้อ่าง อ่างล้างมือเหรอ เอาไว้ไหนดีวะเนี่ย อ่างล้างมือ เอาไว้มุมนี้ละกัน ความเข้ากันเท่ากับศูนย์มากเวอร์ แล้วก็มีไอ้เจ้าตู้อันนี้นะคะทุกคน ตู้อันนี้เราติดไว้มุมนี้เหรอ แล้วก็มีเป็นตู้นี้ แล้วก็เข้ามุมฝั่งนี้ไหม เออ อย่างนี้ก็พอได้อยู่ แล้วก็มีตู้อันนี้อีก ซึ่งเอาไว้ไหนอะเอาไว้นี่ไหม ตรงนี้ไหม จิ๊กซอว์เราเอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกันเนอะโอเคทุกคนวันนี้ก็ถือว่าได้รีโนเวทบ้านนี้ใหม่นะคะ หน้าตามันก็ดูแบบไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่ ตรงนี้เพิ่มระเบียงมาด้วยเห็นไหม เพิ่มระเบียงมาก็จะมีความแบบเก๋ๆแบบนี้จากข้างๆบ้านเออ แล้วก็ทาสีตรงรั้วบ้านนะคะ ใหม่แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เรายังคงไว้เหมือนเดิมเพราะว่าชอบมากๆ เดินขึ้นมาตรงนี้สีก็คือเก็บไม่ครบอีกแล้ว <laughs> ลงมาตรงนี้เหมือนเดิมเลย รอมีของก่อน บ๊อบไม่ค่อยขายของอะไรที่แบบถูกใจเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็รอเครื่องทำกาแฟมาอยู่ แล้วก็ในห้องนี้ก็เหมือนเดิมเลย ตรงนี้ก็คือความไม่เข้ากันที่สุดในโลกละ ไอ้ตรงเนี้ย <laughs> ตรงนี้ก็เป็นโถงสูงๆนะคะ โชว์เปียโนเปียโน ด้านบนตรงนี้เราก็ติดขอบไม้ ติดขอบไม้ ติดขอบไม้ แล้วอันนี้ก็เหลือแบบ รอเอาของมาวางให้มันแบบเต็มๆเนาะ ตรงนี้ก็มีตังเยอะๆ เดี๋ยวค่อยซื้อตู้โชว์ปลา ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีปลาอะไรที่มิ้นมีเท่าไหร่ <laughs> ปลามีน้อยมาก ห้องนี้ก็ขยายห้องน้ำแล้วก็ทาสีแล้วนะทุกคนปูพื้นแล้วเรียบร้อย ก็สีแบบนี้มินว่ามันก็ดูแบบ ดูเลิศหรูดีนะ ส่วนตรงนี้ใช่ไหมก็เป็นระเบียงดูเหมือนเดิมดูดิ ไอดิฟมันลงมาละ <laughs> ตรงนี้เราก็เพิ่มโซฟานั่งเล่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมทำงานเอากรอบรูปที่นักสะสมมาให้มา แล้วก็นี่เดินออกไประเบียงได้ปลูกต้นไม้ไว้แล้วแบบนี้ ถ้าชอบคลิปรีโนเวทบ้านแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ถ้ามีของเดี๋ยวเราจะมาแต่งบ้านหลังนี้เพิ่มแหละ แล้วก็อาจจะต้องขยายพื้นที่ด้วยนะ เราจะมาดูกันอีกทีว่าเราจะขยายแล้วเราจะรีโนเวทมันเป็นยังไงจะรีโนเวทไหมหรือว่าจะแค่ต่อเติมเพราะว่าพื้นที่มันจะต้องใหญ่ขึ้นไปอีก หรือว่ามินอาจจะทำบ้านหลังใหม่อีกก็เป็นได้ โอเคสำหรับวันนี้มินต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
Dance under the moonlight. 손을 들어 higher, higher. 너와 나 feel this fire. 별빛처럼 shine, we're alive tonight.